ไปกันที่เรื่องราวของผู้ประกันตนจังหวัดชลบุรีนะคะ ในตอนนี้ค่ะพึงพอใจหลังจากที่ครม.ไฟเขียวนะคะได้จ่ายเงินชดเชยผู้ประกันตนจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ค่ะ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบร่างกระทรวงการได้รับประโยชน์ในเรื่องของประโยชน์ทดแทนค่ะในกรณีว่างงานเนื่องจากว่ามีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายซึ่งกำหนดให้กรณีที่มีเหตุสุดวิสัยและหน่วยงานของรัฐสั่งปิดพื้นที่เพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่ออันตรายอันส่งผลให้ลูกจ้างนะคะซึ่งเป็นผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นให้ลูกจ้างดังกล่าวนะคะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันค่ะตามมติคณะกรรมการประกันสังคมนะคะโดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่สั่งปิดพื้นที่ทั้งนี้ค่ะภายในระยะเวลาหนึ่งปีปฏิทินเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนดังกล่าวทุกครั้งแต่รวมกันแล้วไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ นางสาวรัชวดีสุขพิทักษ์พนักงานเอกชนแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีค่ะที่ได้ใช้สิทธิประกันสังคมเปิดเผยว่าการระบาดของโควิดระลอกใหม่ส่งผลต่อทั้งสถานประกอบการแล้วก็ผู้ใช้แรงงานเป็นอย่างมากค่ะซึ่งตนเองก็รู้สึกพอใจนะคะที่ทางคณะรัฐมนตรีไฟเขียวจ่ายเงินชดเชยให้ผู้ประกันตนจากผลกระทบโควิดระลอกใหม่เนื่องจากว่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในสถานประกอบการแล้วก็ผู้ประกันตนเนี่ยให้ได้รับผลกระทบที่ได้รับผลกระทบมานะคะให้ได้รับสิทธิประกันตนแล้วก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์จากคุณรัชวดีสุขพิทักษ์พนักงานเอกชนค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือของรัฐบาลณตอนนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของประกันสังคมอะค่ะที่ช่วยในเรื่องของการชดเชยเงินให้กับลูกจ้างนะคะที่หยุดงานหรือว่าพักงานในช่วงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นการไปช่วยเขาในการต่อยอดที่จะไปดำเนินชีวิตเพราะว่ามีลูกจ้างหลายส่วนแล้วก็หลายคนที่ได้รับผลกระทบในส่วนนี้เมื่อโควิดเข้ามาก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ